สวัสดีครับ ผมนายสุพจน์พัฒโน นักกายภาพบำบัด กลุ่มงานกายภาพบำบัด โรงพยาบาลราชบุรี ในปัจจุบันสังคมไทยถือได้ว่าเริ่มก้าวเข้าสู่วัยผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์นะครับ ร่างกายเริ่มมีภาวะเสื่อมถดถอย ส่งผลให้เกิดความเสื่อมสภาพของร่างกาย โรคข้อเข่าเสื่อมเป็นอีกหนึ่งโรคที่พบบ่อยในผู้สูงอายุ ทางกลุ่มงานกายภาพบำบัดจึงได้เล็งเห็นความสำคัญ ได้จัดทำวิดีทัศน์ขึ้นเรื่องทำอย่างไรเมื่อปวดเข่าเพื่อส่งเสริมและป้องกันให้ประชาชนมีร่างกายสุขภาพที่ดีขึ้นครับ
โรคข้อเข่าเสื่อม เกิดจากความเสื่อมสภาพของกระดูกอ่อนในข้อเข่า น้ำไขข้อลดลง มักเกิดจากโครงสร้างร่างกายหรือลักษณะการใช้งานที่มากเกินไป ทำให้เกิดอาการเจ็บ เข่าผิดรูป เดินไม่สะดวก ส่งผลรบกวนต่อชีวิตประจำวัน ซึ่งความเสื่อมนี้ไม่สามารถกลับสู่สภาพเดิมได้ ระยะความเสื่อมของข้อเข่าแบ่งเป็นทั้งหมด สี่ ระยะได้แก่ ระยะที่หนึ่ง เริ่มสูญเสียกระดูกอ่อนผิวข้อเล็กน้อย ประมาณร้อยละสิบ ระยะที่สอง มีกระดูกอ่อนงอกเป็นปุ่มเล็กน้อย ระยะที่สาม ระดับปานกลาง กระดูกข้อเข่าบางส่วนไม่มีกระดูกอ่อนปกคลุม ร่วมกับมีกระดูกงอกมากขึ้น ระยะที่สี่ ระดับรุนแรง สูญเสียกระดูกอ่อนผิวข้อประมาณร้อยละหกสิบ โดยกระดูกข้อเข่าไม่มีกระดูกอ่อนคลุม และมีกระดูกงอกมากขึ้น ร่วมกับมีกระดูกเข่าชิดกัน ปัจจัยเสี่ยงต่อการเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมมีดังนี้ หนึ่ง อายุ สอง เพศ สาม การใช้งาน สี่ น้ำหนัก อาการของโรคข้อเข่าเสื่อม หนึ่ง ปวดเข่า ฝืดตึงหลังตื่นนอนตอนเช้า น้อยกว่า สามสิบ นาที สอง มีเสียงกรอบแกรบขณะเคลื่อนไหวข้อเข่า สาม เข่ามีการจำกัดการเคลื่อนไหว ส่งผลให้เดินผิดปกติ สี่ ข้อเข่าใหญ่ผิดรูป เข่าโก่งเข้าและโก่งออก ห้า มีการกดเจ็บที่เนื้อเยื่อบริเวณรอบข้อเข่า การรักษาโรคข้อเข่าเสื่อมมีหลักๆสามวิธีดังนี้ หนึ่ง การรักษาโดยที่ไม่ใช้ยา การรักษาทางด้านการฟื้นฟู โดยการรักษาตามอาการด้วยวิธีทางกายภาพบำบัด สอง การรักษาโดยการใช้ยา สาม การรักษาโดยการผ่าตัด เช่น ผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียม ท่าออกกำลังกายกระชับข้อเข่า ท่านอน นอนหงาย เอาหมอนรองใต้เข่า จากนั้นกดเข่าลงเตียง กระดกปลายเท้าขึ้น ค้างไว้ นับ หนึ่งถึงห้า แล้วปล่อย ท่าที่สอง นอนหงาย งอเหยียดเข่า ท่าที่สาม ท่านั่ง เตะขาขึ้น จากนั้นกระดกข้อเท้าขึ้น ค้างไว้ นับ หนึ่งถึงห้า ท่าที่สี่ ท่ายืนตรง มือจับเก้าอี้ จากนั้นกางขาออกและหุบขาเข้า ท่าที่ห้า ยืนตรง มือจับเก้าอี้ งอและเหยียดเข่าไปด้านหลัง ท่าที่หก ยืนตรง มือจับเก้าอี้ ยกขาขึ้นและลง ท่าที่เจ็ด ยืนตรง มือจับเก้าอี้ เหยียดขาไปด้านหลัง ท่าที่แปด ยืนพิงกำแพง และย่อเข่าขึ้นและลง ทุกท่าทำช้าๆต่อเนื่องอย่างน้อยท่าละสิบครั้งต่อชุด สามชุดต่อวัน ข้อควรระวัง คืองดออกกำลังกายเมื่อมีอาการปวด บวมแดงร้อนของข้อเข่า และทำการประคบเย็นเมื่ออักเสบ ถ้าไม่มีอาการปวด สามารถใส่น้ำหนักถ่วงเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อรอบๆข้อเข่าได้อย่างน้อย หนึ่ง กิโลกรัม
การรักษาโรคข้อเข่าเสื่อมมีหลายวิธีดังที่กล่าวข้างต้น คือการรักษาโดยการใช้ยา การไม่ใช้ยา และการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียม ซึ่งทางวิดีทัศน์นี้นะครับ จะแนะนำในการรักษาโดยการไม่ใช้ยา ซึ่งจะช่วยส่งเสริมและป้องกัน ให้ประชาชนมีชีวิตที่ดีขึ้น และยั่งยืนครับ